ไว้ด่วน อันใหญ่เอ้ย ลงมานั่งอาสนะกว้าง หมอนเทิงเพิ่นแต่งตาม ลงมากินซี้นหมูสัน ลงมากินมันจมูกปลา ลงมากินก้อย ลงมากินลาบ ลงมากินหวาน ลงมากินส้ม ขมเข้มเหล้ากัน เสินเด้อ เหล้าสาเด็ดได้เต็มขันหมากโม เหล้าสาโทได้เต็มขันตากน้ำ บาดสีซ้ำพะเหล้ากองเหล้าไห มีขนมข้าวต้มผู้พันและหมากอ่อน น้ำเขียวน้ำแดงหมู่นั้นมีพร้อมหมดคู่อัน หมากส้มได้ต้องตา หมากสีดาได้ต้องแข้ว หัวมันแก้วต้องปั้นข้าวใหญ่ เสินเด้อ ลงมาสมบายสีแก้ว บายสีผมเป็นเทพ บายสีเทพเป็นทัน ลงมาสมนำกันกะสู่อนตนเจ้า ทั้งกำซ้ายบ่ให้อยู่นา ทั้งกำขวาบ่ให้อยู่ซา ไว้ว่าเฮ็ดพาวยางมาเด้อ เซิญทางเมืองกก เซิญทางเมืองเข้า เซิญทางเมืองเก่าเมืองเดิม กำสองจักกะสองของเป็นเขต อาณาเขตแดนประเทศลงวอนไว้ แค้นไปหน้าให้อยู่ดี เซิญทางหอมเท้า ฮูเซจะบ่อนอยู่ ไขประตูปองเยี่ยมมาพี่ อย่าอยู่นาน คันแต่ลูกหลานไทเมืองโย้ยนี่แหล้ว บ่ได้ลืมเสียชาติ บ่ได้ประมาทเสียคุณ ยังยกใส่เกล้ากะยังเท้าขึ้นใส่หัว สาธุเด้อ ใส่บุงเจ้าไปพาด คันใส่บาตรจะไปกวม คันแต่แนวบ่จบให้เจ้าพากันสี แนวบ่ดีให้เจ้าพากันล้าง แนวขี้ร้ายกำปั้นน้อย ปีใดให้ส่งคืน ปีเดือนมาฮอดแล้ว เชิญเจ้าลงมาลิ้น ลงมากินให้มันอิ่ม เดือน 6 ตั้งสังขารฟ้าปีใหม่มาแล้ว เดือน 6 ขึ้นไทยเจ้า หิบตาวลอ ง สาธุ อันนี้ ผู้ข้าทั้งหลายสิบห้อยน้อยใหญ่ ภายในมีพระสงฆ์เป็นเค้า ภายนอกมีทวยทายก อุบาสก อุบาสิกา ลูกเต้าเหล่าหลาน ลูกบ้านหลานเมือง อัญญาปู่นี่แหละ มาประสุมชุมนุมกัน ณ สถานที่นี้ มาเลี้ยงมาถวย เบื้องต้นกะตอนเช้ากะลูกหลานบ้านเมืองกะมาส่งห่อข้าว ส่งฮีตส่งคอง ฮีตกะบ่ได้หมอง คองกะบ่ได้เศร้า คู่เฮือนคู่ซาน คู่บ้านคู่เมือง และภาคบ่ายมาเป็นฝ่ายของเทศบาลเพิ่นได้เฮ็ดได้ทำ ทำเทวตาพีพลีกรรม ตั้งเครื่องบวงสรวงขึ้นมาเลี้ยงมาถวย มีหัวหมู มีหมากเบงบายศรี ไพสีโพกบายศรีเทพ บายศรีพรหม หมากเบงบายศรี คำหมากกอกยา เครื่องขี้ยาบูชา หมากไม้มงคลทั้งหลายทั้งมวล เลี้ยงถวยเจ้าปู่ตายาบ้าน พระภูมิพระโพธิ์พระทะขัน ขอบุญขอคุณขอความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเจ้าปู่ตายาบ้านปกปักรักษา คุ้มครองบ้านเมืองเมืองผายให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง ทางเหนือทางใต้ ทางตะเวนตก ทางตะเวนออก ทางน้ำทางบก ปกปักรักษาคุ้มครองให้ตลอดปลอดภัย โชคได้หมานมี เสิกบ่ให้เข้าเฮือ เสือบ่ให้เข้าบ้าน บ่ให้เกิดเหตุต่างๆ บ่ให้เกิดลางตานหน้า ให้อยู่ดีมีแฮง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันแดด บ่ให้ไหม้ไข้บ่ให้เถิง สุขหั่งมั่งมี อยู่ดีมีแฮง ทุกผู้ทุกคนทุกเฮือนทุกซานก็ข้าเทอญ เอาบัดนี้ เรียนเชิญท่านประธานเพิ่นไต้ธูปสังเวย เปิดขวดน้ำขวดใน เปิดเหล้าเปิดยา เปิดน้ำหมู่นี้ เลี้ยงถวยเพิ่น ท่านผู้นำ ท่านนายอำเภอ ท่านผู้นำบ้านเมืองเมืองผาย ท่านหัวหน้าส่วนราชการทะเล ไต้ธูปไต้เทียนสังเวยเพิ่น แล้วจั่งไหว้โปนดอกไม้ ข้าวตอกดอกไม้ พรรษาเพิ่นก็บ่ได้ส่ำหนึ่งเนาะ มาในเมมโหรีปี่แคน บ่แล้วเอาเพิ่นเก้าดอก เพิ่นปักสังเวยไป ให้นายอำเภอ ให้หัวหน้าส่วนเพิ่นให้แล้ว ยายปันเพิ่น ให้เพิ่นปักไป บักเบ่งบายศรีปัก หัวหมูหัวเป็ดไก่มาแล้ว หมากไม้หมากตอกมาแล้ว เฮ็ดคู่ปีแล้วนี่ ฮีตเป็นฮีตแล้ว เป็นฮีตเป็นคองแล้ว เลี้ยงตามประเพณีแล้วก็เลี้ยงเครื่องใหญ่เพิ่น มื้อเช้ามาก็ไปส่งห่อข้าว ส่งห่อข้าวอีปู้ เพิ่นเว้า มีเครื่องอยู่ของกิน มีข้าว มีดอกไม้ มีเผิ้ง มีเทียน ให้เจ้าปู่ตาย่าบ้านคุ้มครองรักษา ครอบครัวเฮือนซาน คุ้มฮอดงัวฮอดควาย ผู้ใดเขาขอไปฮอดพุ้นได้ ไทบ้านไทเมือง ปีนี้คือสิจบสิงามอยู่แล้ว เบิ่งแยงเด้อเจ้าปู่เอ้ย เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ปักกุ้มซุ่มเย็น สุขฮั่งมั่งมี ยศเลื่อนเงินเดือนขึ้น ท่านนายอำเภอก็ได้ให้เป็นปลัดจังหวัดไวๆ ผู้กำกับก็ให้ได้เป็นผู้กำกับระดับสูงขึ้น จะเฮาบ่จักเนาะ มันไล่บ่ถึง จะเฮาบ่เป็น เอาไข่เสียนะบางทีนะบางทีนะเอาใบตองนะออก เย็นไปทางเจ้าทางนายเพิ่นให้ลูกหลานเพิ่นได้อยู่ได้กิน ผู้บ่กินก็ตกใส่หัวใส่หาง เมื่อฮอดเฮือนเพิ่นก็ถามเด้ เพิ่นโด่งเบิ่งเด้อเมื่อฮอดเฮือน ท่านประธานท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านวีรรัตน์ธีรมิตร ได้โปรย ข้าวตอกดอกไม้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้ชาวอำเภออากาศอำนวย ให้ชาวอำเภออากาศอำนวยอยู่เย็นเป็นสุขปักคุ้มชุ่มเย็นสุขหั่งมั่งมีอยู่ดีมีแห้ง เอาเลยท่านเอาขึ้นทางเทิง ท่านวีรรัตน์ธีรมิตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เอาขึ้นสูงๆเปิดท่านเลยพูด สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้าปู่เด้อปกปักรักษาคุ้มครอง ท่านรองผู้ว่าก็ให้ได้เป็นผู้ว่าไวๆเด้อ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครมาปูยเพื่อนแน่ มาเบิ่งเอาชัยโยเด้อท่านวัฒนธรรมจังหวัดเอ้ย จึงไม่เพิ่นผู้จบผู้งามเนาะ เอาเป่าหมอแคน
เอาเพิ่นทำพิธีนี่ยังเขาว่าน้ำตั้งไผ่เนาะ ยังเบื่อ เอาสิ ทำพิธีตั้งไฟ บอกแค้นมาข้าจะเป่าแค้นเนาะเอา แบบนี้นะ
ข้าจะยำปลาหมึก ยำปลาหมึกอยู่ในรถ มาประทาน มานานแล้วครับแต่ว่ายำปลาหมึกอยู่ในรถมาประทาน
บอกคอมือยังดันด้วยอยู่
ลอง
อ้าวขั้นเดียวนี้สาธุเดินแย่เอ๋ย เสินมึงดูติดปอดกระยอยติดห้อยผาพันติดไปสนน้ำก้นอยู่บ่วาง เห็นเป็นพ่อใจเจ้าพากันอ่อนคิงลงพากันพงคิงให้ ในพระไทยสมซื่น
สองสามครับ
เห็นตะวาเดี๋ยวนี้สาธุเดินย่าปู่เอ๋ย เจ้านี่แล้วลงมาส้มเครื่องใบสี ลงมาส้มไข่ด้วยดีเกี้ยงปอดลงมาส้มหมากไม้ มงคลทางเก้าอย่างทั้งข้าวหนมข้าวต้ม มีพร้อมหมดกวน ท่านของกินมีสุยังกับของต้อนมีควร มาเขากับปูผู้พันขะเหล่าต้อนหัวดอนบอนเจ้าอยู่ เราสาเด็ดได้เต็มคันมากโมเล่าสาโทได้เต็มคันตากน้ำบาทสีซ้ำพันเราก้องเราให้เสนอ เอาไปให้เขาเสียเขามาฮอดที่ใดแล้วให้เขาไปภาคไปเพียงผู้ บ่ เอา สาธุเดินแย่เอ้ยบ่เป็นแป้วในแข้งบ่เป็นแมงในคางบ่เป็นป้างวางขี้ ได้สั่งมากมากใครได้สั่งใจมาเว้า พุงดอกจานบานดอกไม้ ใสงามเกี้ยงกวางบดแล้วจอยข้าวหน่อยก็บ่มี ตกมาในปีนี้ไทยเมืองอากาศอำนวยแห่งนี้ สาธุเด้อเขาได้แต่งห่อเข่าทั้งคำมากออกยา ทั้งของกินเอามาตอนเอามาตอนนั้นแย่ผู้ สู่เงินร้อยซอยมาพี่ให้อยู่ดี ท่านไม่พอใจเจ้าพากันยุบเขาคกให้มาเลียน เป็นจังสั้นสามเทือจังว่าอีสามทีจังว่าได้ ให้ได้สั่งมากมากใครให้ได้สั่งใจมาเว้า ให้เมืองอากาศอำนวยแห่งนี้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์หลุดบ่มีมาไกล บ่เป็นเจ็บบ่เป็นไข้บ่เป็นหวัดบ่เป็นไอบ่เป็นไข้บ่เป็นป่วย สาธุเด้อบ่เป็นแป้วในเข่งบ่เป็นแมงในทางบ่เป็นป้างวางขี้ เสือกบ่ได้เข้าเฮือเสือบ่ได้เข้าบ้าน สาธุเด้อเนี่ยเอ๋ย เดี๋ยวนี้ให้เจ้าสีทางออกให้เจ้าบอกทางไป ด้วย เห็นตาว่าเดี๋ยวนี้ยังสิให้เเดี๋ยวนี้นะ ฝ่ายจัดการจัดงาน ฝ่ายเฮ็ดเครื่องเลี้ยงเครื่องถวยนี่จบงามหมดทุกอันนี่ขะน้อย ดีมกเพิ่นทั้งใน ดีใจเพิ่นทั้งนอก แล้วปู่ตายาบ้านก็ดี เพิ่นหักกะติขะน้อย ติน้อยหนึ่ง บ่ได้หลายดอก น้อยๆ ติน้ำ จังมาบกเขินหาด จังมาขาดเขินวังแท้ หลายปีสี่ชาติคือบ่ได้เห็นบกเห็นคืดปานนี้สักเทื่อ เพิ่นว่าลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นละไปกะยาก มากะยาก คันปีหน้าฟ้าใหม่เลย คันสิบกสิแห้งปานนี้แหละ ให้เฮ็ดขัวเฮ็ดฮาวให้เบิด ปีนี้บ่ได้เฮ็ด มันสิมากแล้วน้ำก็ดี ปีหน้าบ่ได้ คันสิบกสิแห้งปานนี้แหละ ให้เฮ็ดขัวเฮ็ดสะพานให้เพิ่น เฮ็ดขัวเฮ็ดก้ายให้เพิ่น โดยเฮ็ดไม้ไผ่ลำหนึ่งพอได้ไต่ พอได้เที่ยวทางเมือง ทางเหนือพอได้ไต่ ทางใต้พอได้เที่ยว